เมื่อดูแล้วครับท่านประธาน ตัวเลขที่สูงที่สุดในงบประมาณชุดนี้คือเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญของข้าราชการครับ งบเบี้ยบำเหน็จบำนาญของข้าราชการ มูลค่า สามแสน กว่าล้านสูง สูงเท่ากับกระทรวงศึกษาธิการทั้งกระทรวงที่ดูแลเด็กทั้งประเทศ อันนี้คือเป็นปัญหาเรื่องช้างป่วยที่ปรับตัวไม่ได้อย่างที่ผมบอก สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของเม็ดเงิน พูดกันให้เห็นภาพดีกว่า รายได้ของประเทศร้อยบาทหาได้เองบ้างกู้มาบ้าง สี่สิบบาทแรก ใช้ไปเลยครับกับเรื่องของ รายจ่ายเกี่ยวกับบุคลากรของภาคของรัฐราชการที่อุ้ยอ้ายนะครับ ต่อมาก็คือเรื่องเกี่ยวกับ งบประมาณต่างๆที่เราจะต้องใช้ต่อเนี่ยมันมีเอาไว้เพื่อที่จะชำระกับอดีตไม่ใช่เป็นงบของอนาคตนะครับร้อยบาทที่ผ่านมาเจ็ดสิบบาทนี่คือเป็นเรื่องของอดีตหมดจ้างข้าราชการในอดีตนโยบายในอดีต เรื่องเกี่ยวกับนโยบายการเกษตรในอดีตเหลืออยู่แค่สามสิบบาทเท่านั้นที่จะเอาไปใช้ในการแก้ไขปัญหาในอนาคตได้ซึ่งอันนี้นี่ก็เลยเป็นปัญหาทำให้เราเนี่ยไม่มีพื้นที่ทางการคลังในการแก้ปัญหาอะไรเลยซึ่งอันนี้เป็นโครงสร้างที่สำคัญมากที่จำเป็นที่จะต้องลงรายละเอียดเพราะว่าปีศาจเนี่ยอยู่ในรายละเอียดเราต้องมาปอกหัวหอมทีละเรื่องทีละเรื่องโดยที่ผมจะใช้กรอบอันนี้เป็นกรอบในการอธิบายให้กับท่านประธานและก็ประชาชนฟังโดยเริ่มจากรายได้อย่างที่ผมได้นำเสนอไปแล้วต่อด้วยการกู้แล้วก็ต่อด้วยรายจ่ายก็หวังว่าพออธิบายเสร็จปุ๊บท่านประธานก็พอที่จะเห็นภาพว่าสถานการณ์ของงบช้างป่วยมันหน้าตาเป็นอย่างไร ไปดูโครงสร้างของรายจ่ายครับ อันนี้ของปีหกหกแล้วครับท่านประธานอย่างที่ผมอภิปรายให้เห็นครับว่าในเรื่องของรายจ่ายเราร้อยบาท สี่สิบบาทเนี่ยหมดไปแล้วกับรายจ่ายบุคลากรสิบบาทหมดไปกับการชำระหนี้แล้วก็ดอกเบี้ยเก่า สิบเปอร์เซ็นต์ หมดไปแล้วกับเงินอุดหนุนอปท เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หมดไปแล้วกับสวัสดิการประชาชนที่เป็นนโยบายในอดีต ห้าเปอร์เซ็นต์ หมดไปแล้วกับภาวะผูกพันในอดีตเหลืออีก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ครับ ที่สามารถจะใช้เป็นพื้นที่ทางการคลังในการที่จะทำให้กระบวยของเราใหญ่เวลาที่น้ำขึ้นแล้วให้มันตักได้ สำหรับอันแรก ร้อยบาทแรกที่เป็นรายจ่ายทั้งหมดเราใช้ได้ไม่ทั้งหมดเพราะว่า สี่สิบบาทแรกเราใช้ไปแล้วกับรายจ่ายบุคลากรไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนไม่ใช่ว่าจะเป็นการรักษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบำเหน็จบำนาญอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังไป สี่สิบบาทนี้มีปัญหาครับท่านประธาน เพราะว่าในบำนาญขึ้น สองเท่าในช่วง สิบกว่าปีที่ผ่านมาปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บำนาญอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ปี หกสี่ อยู่ที่ สามแสน ล้านบาท ปี หกหก อยู่ที่ สามสองสองเก้าร้อย ล้านบาท ถามไปที่สำนักงานกพครับ ตัวเลขนี้จะขึ้นเป็น เจ็ดแสน ในปี สองห้าหกศูนย์ นะครับ จะเอาเงินมาจากไหน ข้าราชการเกษียณตอนนี้มีอยู่ แปดแสน ปี สองห้าแปดศูนย์ กพบอกว่าจะมีถึง หนึ่งล้านสองคน หนึ่งล้านสองแสนคนนะครับ แค่บำนาญแค่บุคลากรเนี่ย เกินงบประมาณที่เราจะใช้ไปเยอะมากเลยทีเดียว อันนี้เป็นยาขมที่เราต้องกลืน และผมก็ต้องส่งสัญญาณดังๆไปยังพี่น้องข้าราชการที่เคารพรักทุกท่านว่าเราต้องมาช่วยกันคิดแล้วครับ ว่ากระบวนการรัฐราชการช้างอุ้ยอ้ายช้างป่วยที่ปรับตัวไม่ได้แบบนี้เราจะแก้ไขปัญหาเรื่องแบบนี้กันยังไง เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยอย่างนี้ไปอีกสิบปี สามแสนกว่าล้านที่เป็นอันดับหนึ่งของปีแห่งการฟื้นฟูประเทศคืองบของข้าราชการ ไปถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ สามแสนกว่าล้านจะกลายเป็น แปดแสนกว่าล้าน แล้วลูกหลานเราจะจะพัฒนาประเทศกันยังไงถ้าเกิดแค่สี่สิบบาทแรกก็ติดเรื่องแบบนี้แล้ว สิบ บาทที่สอง